ทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับ หมอนทอง ทุเรียนหมอนทองต้นนี้3 ปีครับ พี่เขาบอก
พี่เขาปลูกมา3 ปีแล้วเหรอครับ
ทดลองมา3 ปีแล้วตายทุกต้นเลยเพิ่งมีต้นนี้แหละ
อันนี้เข้าใจอยู่นะว่าอยากให้ได้ต้นทุเรียนที่อุตรดิตถ์
ครับ
แต่ดินก็ต้องเอาที่นี่ด้วยเหรอครับ อ๋อ
ไม่เคยศึกษาดิ
ทำไมครับ
ทุเรียนอยู่อุตรดิตถ์มีแร่ธาตุ B บวก C บวกมาก
อ๋อ มีแสดงว่ามันเป็นธาตุมีธาตุอะไรบ้างนะครับ
คือ มีสังกะสีโพไซดอนโดเรมไอเยอะแยะมากเลย
โดเรมอนเหรอ
โดเลแซด
อ๋อโดเรแซ
ผมจบมหาวิทยาลัยมหาสารคามมา จบปี1ครึ่งปีนอกนั้นปี2ออกจากโรงเรียน
แล้วต้นทุเรียนพันธุ์นี่มันอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
เซกาครับ
อ๋อพันธุ์เซกา
เซกา
มาจากที่ไหนนะครับ
อุ้ยละ โอ้ย เอาใหม่เซกาครับ
อ่ะมาจากที่ไหนครับเนี่ย
อุตรดิตถ์ครับ
อ่า โอ้ ทุเรียนลับแล
ครับรับแลครับ
อ๋อแล้วเซกามาจากไหนครับ
อ๋อเซกามันเป็นเยื่อของใบครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับ
พี่ผู้ชายคงจะคิดเนาะให้กูมาดูอะไรมั้ง คุณอย่าไปยกกันครับ
ครับ
ผมเรียนมาครับ
เอาเวลายกต้นไม้ยกยังไงครับ
ถ้า คุณ จะเล่นไง จะเล่นไง ถ้ายกแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้หญิงครับนะจริงๆจะยกไปแล้ว
อ่า
ไม่ได้เขาเล่นแล้วไงเดี๋ยวไม่หา โอ้ยบอกห้าวะเอาไปเก็บไปเก็บดีกว่า ต้องยกถุงด้วยครับนี่เอาโอ้ย หนัก อันนี้หนักกว่าครับ
อันนี้เป็นดินของ
มอโตเรียม
อันนี้เป็นดินของพี่ป๊อปครับ
ทำไมครับดิน
มงคล
มงคลโอเคอะอะไรนะ
จริง ๆ แล้วรู้ไหมว่าพันธุ์อะไร
โมแสบ พันอะไรครับ
พันธุ์ดูใบ
ทำไมอะครับ
อยู่บ้านพี่ปลูก10 ปีแล้วมันดูแต่ใบไม่มีผลเลย
ไปเข้าไป ไอเรามันมุกไม่หาไงเขามาหาครั้งเดียวกบเราหมดเลย แม่ผมก็